ท่านพี่น้อง ที่เคารพครับ วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก สิบเจ็ดปีผ่านพ้นไปท่านผู้ชมครับ จักรและโฉมย่างเข้าสู่วัยกลางคน พ่อของจักรและแม่ของโฉมก็ได้ล้มหายตายจากไปเสียแล้ว เขาทั้งสองอยู่กินกันจนกระทั่งว่ามีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นผู้หญิง เธอชื่อว่าสาวิตรี อายุของเธอตอนนี้ย่างเข้าสิบหกปีแล้วครับท่านผู้ชมครับ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นม หก ครอบครัวของนายจักรยังคงประกอบอาชีพชาวประมงเช่นเดียวกับสมัยพ่อแม่ และได้มีการพัฒนาปรับปรุงเรื่องรูปแบบการหาปูปลาพร้อมด้วยเครื่องมือต่างๆตลอดถึงความเชื่อและความรู้ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาบ้างเล็กน้อยพี่น้องครับ เหตุการณ์ในฉากนี้จะมีความสำคัญอย่างไรกับนิยายพี่น้องครับอยากรู้อยากเข้าใจติดตามต่อมาครับท่านผู้ชมมนต์รักบ้านบางดีครับ โอโลกหมุนวนคนวุ่น โลกาหมุนตามโลก โลกหมุนวนคนวุ่นหมุนตามโลก สุขทุกโศกมันหมุนเวียน มันยอมจะเปลี่ยนแปรผัน สิบเจ็ดปีที่เราสองคลองรักกัน เรารักมันก็เพราะสิ่ง น้องหน้าความจริงใจ สองเรามีหลักฐานนะพยานรัก โซสลักรักมั่นคง น้องนาสงไข สาวิตรีพ่อแม่ห่วงลูกหน้าดังดวงอาทิตย์ พ่อภูมิใจในตัวเจ้า สาวิตรี พ่อไม่มีเงินทองลูกหน้ามากองตัง ให้รอยช้างปรีเปรม ลูกนากระเซมสี มีเพียงความรักห่วงลูกหน้าดวงชีวี สาวิกรีลูกก็รู้ อยู่แก่ใจโยสาวิกรีนั่งลงไกล ลูกมานั่งไหว้พ่อ สวัสดีนะครับพ่อสวัสดีนะคะแม่ตามสบายแต่ลูกสาวิตรีตามสบายนะลูกสาวิตรีค่ะแม่ เออนี่โชม วันเวลามันช่างผ่านไปเร็วเสียเหลือเกินนะโชมนะเผลอแป๊บเดียวสิบเจ็ดปีแล้ว คิดถึงพ่อและคิดถึงแม่ ท่านทั้งสองได้จากเราไปห้าปีเต็มๆแล้วนะโชม ใช่ค่ะพี่ พ่อพี่และแม่ของน้องท่านทั้งสอง ท่านไปดีแล้วจ้ะ หน้าที่ของเราทั้งสองคืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่าน ทุกครั้งที่พี่ออกทะเลหากุ้งหาปลาหาหอยเนี่ย พี่คิดถึงพ่อตลอดคิดถึงคำสั่งสอนของพ่อ พ่อพี่นะไม่เรื่องหาปูหาปลาไม่แพ้ใครไม่แพ้ใครเป็นสองรองใครในบางดีแห่งนี้ แม่ของโฉมก็เช่นกันค่ะพี่ การหาหอยเสียบที่ชายหาดแม่ก็ไม่เป็นสองรองใครนะพี่ คืนนี้วันข้างแรมน้ำมันลดมากนะโฉมนะ พี่เตรียมตะขอเหล็กไว้แล้ว กะว่าคืนนี้อย่างน้อยๆก็สิบตัวขึ้นอย่างแน่นอน พ่อพูดอวดขี้โม้จะตาย ให้ได้มันปากว่าเถอะพ่อพ่อจ๋า เพื่อนๆของลูกที่โรงเรียนเขาคุยกันเรื่องแม่ย่านางเรือแม่หน้ายางเรือและพ่อขุนตาทะเล มันคืออะไรเหรอครับพ่อ แม่ย่านางเรือกับพ่อตาขุนทะเลเนี่ยมันมีจริงหรือไม่เล่าให้ลูกฟังหน่อยได้ไหมคะ ถ้าเรื่องอย่างนี้ต้องถามลุงนุ้ยกับลุงเท่งนะลูกนะ เพราะว่าลุงนุ้ยลุงเท่งแก่กว่าพ่อเขาน่าจะรู้เรื่องอย่างนี้ดี กลับบ้านเนี่ย เรื่องปณีน้องจักเกอร์ต้องตามไอ้เถิง ไอ้เถิงรู้มั้ย โอ้นี่น้องสาวิตรีลั่นอยากรู้ ใช่ค่ะลุงเท่งหนูอยากรู้ค่ะ มันคืออะไรล่ะคะ คือเรื่องนี้แม่นายางเรือก็คือพ่อตาขุนทะเลนี่เป็นความเชื่อและลั่นสาวิตรี ที่คนแต่ก่อนเขาเล่าก็ว่าแม่ยานางเรือนี่เรือทุกลำมีแม่ยานางหนึ่งคนที่คอยปกปักรักษาโอ้ไอ้เก่งรู้จริงเว้ย เพราะว่าแต่ก่อนในนู้นเออว่าเรือลำหนึ่งก็ทำกับไม้ตะเคียนตั้งต้นขุดได้เป็นเรือ ทีนี้เมื่อชาวประมงออกหาปลาไปในทะเลมีความปลอดภัยเอาปลามาขายเอาอ้อยเอาปูมาขายได้กำไรทีนี้ก็ต้องไหว้เส้นไหว้แม่ ยานางเรือ เอาไก่ปากตองเอาถูปดอกไม้ป้าจัดรีไปปลูกอันแหละคือการเคารพบูชา โอ้ยเจงรู้จริง ทีนี้พอตาขุนทะเล พอตาขุนทะเลนี่ก็มีความเชื่อว่าเป็นท่านเป็นเทพที่คอยปกปักรักษาพี่น้องการเดินทางในน้ำท่านเป็นจระเข้ โอ้พรื้ได้เป็นเก้จริง คือแต่ก่อนเขาเชื่อว่าลาวกันว่าท่านมีวิชาอาคมแปลงกายเป็นเก้ลงไปในน้ำแล้วก็ลืมกาตา ทีนี้ขึ้นลบเป็นคนไม่ได้ท่านก็เลยปกปักรักษาพี่น้อง คอยเดือดร้อนได้ไปบนบานสั้นกล่าวพ่อตาขุนทะเลอ่าคนที่ทำมากาใกล้เรื่องเจ้าประมงก็ต้องไปไหว้พ่อตาขุนทะเล อ๋อนี่มันเป็นความเชื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจลูกแล้วด้วย อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะลุงเท่ง อ่าไม่ปลื้อเลย กับล้านลุงให้ความรู้แล้วเสมอเออนี่ชม วันนี้ประธานหมู่บ้านท่านคุณสมพงษ์นะ บอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ ประมงจังหวัดมาให้ความรู้พี่น้องชาวบ้านประชาชนในหมู่บ้านบางดีของเราวันนี้พี่จะไปกับหนูนุ้ยและนายเท่ง หนูไปด้วยได้ไหมครับพ่อ ได้ลูก นั้นเราไปทั้งสี่คนเลยนะลูกนะสาวัตรีพี่นุ้ยแล้วก็พี่เท่ง โฉมเธออยู่บ้านนะโฉมนะเตรียมกับข้าวกับปลาไว้ คอยพี่และลูก ได้ค่ะพี่ชมจะไปส่งนะคะมาทางนี้ค่ะ โอ้เมื่อพูดจาเข้าใจ ในทุกสิ่ง เมื่อพูดจาเข้าใจในทุกสิ่ง ชมแม่ยิ่งข้าวครัว แกงคั่วอ้อย ต้มปลาทูให้ตัวอวบอ้วนจากหัวลอย ตีแสนร้อยต้มยำปู ใครอยู่ไหน หากตัวในใครนอกบอกเอาไว้ ใครจับได้พาเข้าบ้าน รำคาญเย้ย ถือเป็นสิ่งอัปมงคลพ้นทางใจ ทำสิ่งใดความก้าวหน้า ไม่มาเลย กุศโลบายใจความเชื่อเนื้อความคิด บอกอยากมิตรฉลาดจริง ยิ่งใจเอ้ย ผู้จะได้ขยายพันธุ์นั้นแน่เลยโอจะเปิดเผยถึงสถาน การประชุม จะเปิดเผยถึงสถาน การประชุม